สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้เชิญมาฟัง การพัฒนาทักษะการคิดเชิงความน่าจะเป็นนะครับ Probabilistic Thinking สำหรับนักเทรดนะฮะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> เอาไอเดียมาจากทวีตของคุณยูมิอีกเช่นเคยนะฮะ To Master Probabilistic Thinking นะฮะ คุณยูมิเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าจริงจังนะกับการนำเสนอ ลัทธิละกัน <laughs> ลัทธิการคิดเชิงความน่าจะเป็นนะครับเป็นแนวคิดที่ สำคัญมากครับสำหรับการเทรดนะแล้วก็เธอก็เลือก ว่าเลือกนิชได้ถูกต้องและเหมาะสมนะคือเอาว่าเนี่ย ฉันจะ แชร์ประเด็นเนี้ยอย่างจริงจังแล้วก็ให้ฉันเป็นเจ้าแม่เรื่องนี้ไปเลยนะผมว่า เป็นการเลือกช่องทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ทำให้ ได้คอนเทนต์ที่มันยูนิคจริงๆนะก็ถือว่า น่าชื่นชมนะครับ เธอเป็นคนญี่ปุ่นนะครับก็ตามนี้แล้วกันน่าจะรู้จักกันดีนะผมเอามาแชร์กันบ่อยมาก เธอบอกนะว่าการคิดเชิงความน่าจะเป็น จะไม่สามารถพัฒนาได้เพียงแค่การเรียนรู้ทฤษฎีเท่านั้น แต่ต้องเกิดจากการฝึกฝนและประสบการณ์ รวมทั้งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่ ขัดแย้งกับแนวคิดนี้ไปด้วยนะฮะ เพราะว่าแม้เราจะเชื่อและเข้าใจเรื่องการคิดเชิงความน่าจะเป็น ในทางทฤษฎีก็ตามแต่ ถ้ายังคงยึดติดกับพฤติกรรมที่สวนทางกับแนวคิดนี้ เราก็ไม่สามารถซึมซับทักษะนี้ได้อย่างแท้จริงอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์จำนวนมากนะ หลายคนเนี่ยอ่านหนังสือเก่งมากครับอ่านหนังสือเทรดเป็น10เล่ม100เล่มเลย แต่ ทำไมยังเทรดไม่ได้กำไรเลยเพราะว่า เขานั้น ได้แค่จำครับ จำเก่งครับ แต่ ไม่ได้ถึงกระดูกครับนะฮะ พี่มาร์คจึงบอกเสมอว่าอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือแกแล้วแกบอกอ่านหนังสือผมนะฮะอ่านหนังสือของพี่มาร์คมาในวันนี้เนี่ย อ่านเล่มเดียวพอ อ่านแล้วก็ ซึมซับให้มันกลายเป็นธรรมชาติที่สองครับนี่ฮะ ตรงนี้สำคัญนะ การเทรดแท้จริงนั้นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้เยอะครับ รู้ลึกรู้จริง เรื่องเดียวก็พอและเชื่อมั่นในกลยุทธ์นั้น ซึ่งความเชื่อมั่นมันต้องนะครับสอดคล้อง ทั้งความรู้และพฤติกรรม เรื่องของ การเทรดเชิงความน่าจะเป็นก็เช่นกันนะครับการคิดเชิงความน่าจะเป็นเช่นกัน โอเคละคุณอาจจะ ยอมรับว่าการเทรดนั้น ต้องคิดเชิงความน่าจะเป็นแต่ ถ้าพฤติกรรมคุณน่ะ มันสวนทางกันล่ะ คุณก็จะไม่สามารถ คิดหรือกระทำเชิงความน่าจะเป็นได้ครับ พฤติกรรมที่สวนทางกันเลยครับหนึ่งคือ ดูกราฟโดยไม่มีจุดประสงค์ชัดเจน เช็คยอดคงเหลือและคิดถึงการขาดทุนจากจุดสูงสุดล่าสุด คำนวณจำนวนชนะที่ต้องทำเพื่อชดเชยการขาดทุนล่าสุด มุ่งความสนใจไปที่กำไรขาดทุนของการเทรดที่กำลังดำเนินอยู่ ลังเลใจ หลังจากเข้าสู่การเทรดแล้วทั้งที่เคยมั่นใจว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง นับจำนวนการขาดทุนที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ตื่นเต้นหรือรู้สึกอิจฉากำไรของคนอื่น และกังวลกับการเทรดตัวเอง โพสต์โชว์กำไรบนโซเชียลมีเดียแล้วก็หาข้อแก้ตัวสำหรับการขาดทุน ว่าเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติของคนทั่วไปนะ ที่ไม่ใช่นักเทรดที่แท้จริงครับ เพราะว่านักเทรดแท้จริงนั้นน่ะ เขาจะโฟกัสไปที่ การทำงานครับ เขาไม่ โลเลเขาไม่วอกแวกอะไรมากมายนะโดยเฉพาะ การพยายามโชว์กำไรบนโซเชียลมีเดียเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นมือใหม่แล้วก็ คนหลอกลวงซะมากกว่านะดังนั้นเนี่ย การทำเหล่านี้ครับถ้าคุณเป็น หรือเห็นชาวบ้านเป็นนะครับ ตีความซะว่าคนเหล่านั้น อาจจะไม่ใช่นักเทรดที่แท้จริงก็ได้หรือ อาจจะไม่เข้าใจ บทบาทของนักเทรดที่แท้จริงก็ได้นะครับ นี่ครับนี่สิ่งที่ว่า ถ้าคุณนะฮะ อยากจะ มีแนวคิด เชิงความน่าจะเป็นนะครับคุณต้องมองเรื่องนี้ ถ้าคุณอยากจะคิดแบบเชิงความน่าจะเป็นนะครับ คุณจำเป็นจะต้องยอมรับให้ได้ว่านะและรับรู้ว่าการทำที่กล่าวมานะครับ หาข้อแก้ตัวสำหรับการขาดทุน โพสต์โชว์กำไรบนโซเชียลมีเดียตื่นเต้นอิจฉาชาวบ้าน นับจำนวนการขาดทุนที่เกิดต่อเนื่อง ลังเลใจหลังจากการเข้าเทรดแล้ว โฟกัสที่กำไรขาดทุน คำนวณจำนวนชนะที่ต้องทำเพื่อชดเชยเช็คยอดเงินคงเหลือดูกราฟโดยไม่มีประสงค์ชัดเจนเนี่ย พวกเนี้ย สะท้อนว่าคุณนั้น ยังคงโฟกัสที่ผลลัพธ์หรือมีความเชื่อว่าการชนะหรือการแพ้นั้น มีคุณค่าที่ต้องใส่ใจ นี่เป็นแนวคิดที่ ตรงกันข้ามนะ กับแนวคิดเชิงความน่าจะเป็นครับที่ การคิดเชิงความน่าจะเป็นนั้นเป็นการมองไปที่ภาพรวมและขนาดตัวอย่างครับไม่ใช่ผลลัพธ์ ทีละครั้งนะฮะ ย้ำนะครับว่า การคิด เชิงความน่าจะเป็นนั้นเป็นการมองภาพรวมครับ และขนาดตัวอย่างระดับ 10 ครั้ง100 ครั้งนะฮะไม่ใช่แค่ครั้งต่อครั้งครับถ้าคุณโฟกัสว่าขาดทุนครั้งนี้ขาดทุนแต่ละครั้งต้องเอาคืนเท่าไหร่นะเรียบร้อยครับคุณมีปัญหาครับคุณยังไม่เข้าใจเกมการเทรดที่แท้จริงครับนะฮะ วิธีการเสริมความเข้าใจในการคิดเชิงความน่าจะเป็นคืออะไรครับ คุณจำเป็นจะต้อง มีการกระทำ และความเชื่อที่เชื่อมโยงกันครับนะฮะ คืออะไรครับ คือ คุณจำเป็นจะต้อง อ่าน ศึกษา ลงมือทำ จนกระทั่ง สร้างความเชื่อครับ หรือ อ่าน เชื่อและทำตามความเชื่อนั้นให้ได้ครับ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมว่า มันก็สอดคล้องกับธรรมชาติมนุษย์นะเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนนั้นน่ะ ชอบ copy and paste ครับ copy and paste จบเลยครับซึ่งความจริงแล้ว ถ้าการเทรดมันหรือการลงทุนนั้นมัน copy and paste ได้นะผมว่า ตลาดหุ้นหรือตลาดเก็งกำไรคงไม่มีแล้วล่ะเพราะมันง่ายเกินไป มันต้องได้เงินยากครับมันต้องเป็นเกมที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญดังนั้นเนี่ย คุณยังเป็นต้อง มี การกระทำ และความเชื่อที่สอดคล้องกันซึ่ง มาจากเลยครับ การฝึกฝนต่อเนื่อง การลงมือทำการเรียนรู้การซึมซับจนกระทั่งกลายเป็น ส่วนที่2ของร่างกายครับส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับนะประมาณนี้นะฮะ การคิดเชิงความน่าจะเป็นนั้นให้ความสำคัญกับขนาดของตัวอย่างครับไม่ใช่ ผลลัพธ์ทีละครั้งครับคุณต้องยอมรับนะว่าเนี่ย แนวคิดเนี้ย มักจะสวนทางกับพฤติกรรมครับเพราะว่า มือใหม่ ทุกคนนะครับ โฟกัส ในการชนะและแพ้ ผมก็เข้าใจนะว่าจริงๆอะ มนุษย์เราอะครับต้องโฟกัส ในจำนวนครั้งชนะที่แพ้ละเอ้ยตัดขาดทุนเลยเว้ยวันเนี้ย โดนไป1,000แล้วเนี่ยโอ้โห เมื่อวานไป1,000ดูยอดไปโอ้ย5,000แล้วเนี่ย ว่าทุกคนคิดได้นะแต่ คุณต้องมีอีก ความคิดหนึ่งเข้ามาตบหลังว่าเฮ้ย อย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสมากนะ เกมเนี้ยยังยาวไกล เนี่ย เพิ่งเทรดมาได้10 ครั้งเอง มึงต้องเทรดเป็น100 ครั้งอะถึงจะได้ ผลลัพธ์ ที่มันควรค่าแก่การพิสูจน์ว่าเนี่ยระบบนี้มัน work จริง คุณต้องมีความคิดที่2มาตบหลังตัวเองครับดังนั้นเนี่ย เรา เรานอยได้ครับเราเจ็บปวดเรารู้สึกกับการขาดทุนได้แต่ว่าอย่าให้มันเป็น เรื่องใหญ่จนกระทั่งทำให้คนนั้นมีอารมณ์หรือจนกระทั่งคุณไม่สามารถจะทำตามกฎเกณฑ์การเทรดได้ดังนั้นเนี่ยต้อง ฝึกฝนครับฝึกฝนครับ คุณยังไม่มีการแนะนำเพิ่มเติมว่า คุณควรที่จะ จดบันทึกนะ คุณควรที่จะสร้างความเข้าใจกับตัวเองผ่านการจดบันทึกและสะท้อนตัวเองครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจไม่ทันสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ แต่สามารถเริ่มต้นในการตรวจสอบความคิดที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึก เมื่อเกิดความโกรธหรือกังวลครับลองจดบันทึกความคิดเหล่านี้ลงสมุดบันทึกการเทรดคุณเพื่อตรวจสอบความเชื่อของคุณครับ นี่คือ การทำสมาธิ ในแบบของนักเทรดครับที่เริ่มต้นด้วยการสะท้อนตัวเองนี่แหละ สิ่งนี้แหละคือการวิปัสสนาครับ ชัดเจนนะการเทรดกับการปฏิบัติธรรมนั้น เรื่องเดียวกันนะครับบันทึกการเทรด ช่วยได้นะครับนี่ฮะ การสะท้อนตัวเองแหละ คือการวิปัสสนาครับรู้จักตอบสนองโดยอัตโนมัติของตัวเองครับ และหาที่มา ของความเชื่อเหล่านี้ครับเนี่ยสะท้อนตัวเอง รู้ การตอบสนองโดยอัตโนมัติตัวเองแล้วก็หาที่มาของมันครับถ้าคุณ ทำไปเรื่อยนะทำไปเรื่อยจนกระทั่งคุณเข้าใจนะ ในสุดครับ การคิด เชิงความน่าจะเป็นก็จะไม่ใช่เรื่องยากต่อไป มันเป็นเพียงแค่กระบวนการนะฮะ เปลี่ยนจากความเชื่อเดิมครับให้สอดคล้องกับความเชื่อใหม่นี่แหละครับทำไมเซียนหุ้นหลายคนบอกว่าการเทรดที่ทำเงินนั้นเป็นสิ่งที่ มันสวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ เพราะว่าธรรมชาติมนุษย์นี่แหละ เราไม่มีใครที่จะคิด เชิงความน่าจะเป็นได้เพราะว่ามันเป็นการมองภาพใหญ่ เพราะว่าครับมนุษย์เราทุกคนนะครับ จะโฟกัส ผลลัพธ์ระยะสั้นเพื่ออะไรครับเพื่อความอยู่รอด ไม่มีใครหรอกที่จะโอ้โห เป็น อะไรเป็นเต่าเป็นสล็อตที่ เอาไว้ก่อนนะถ้า มันเป็น ผมเคยอ่านหนังสือประเภทสมองนะ พัฒนาการสมองบอกว่ามนุษย์เราอะ สมองของเราเนี่ย ก็ยังคงใช้ระบบคิดในแบบที่ เรายังอยู่ในถ้ำนะครับ เรายังคงไวต่อเหตุการณ์ล่าสุดเสมอ เพื่ออยากเป็น feedback ในการเอาตัวรอดนั้นเนี่ย จึงอย่าแปลกใจทำไมเราจึงโฟกัสที่ผลลัพธ์ระยะสั้น แต่ คุณต้องเปิดใจยอมรับว่าโลกยุคนี้ ไม่ใช่โลกที่อยู่ในถ้ำแล้วเราอยู่ในเมืองแล้ว และเรากำลังอยู่ในเกมที่ มัน มีผลลัพธ์แบบสุ่มครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา ไม่ยอมรับว่ามันสุ่มนะครับ ถ้าเราโฟกัสครั้งต่อครั้งผมว่า เกมการเทรดนั้นไม่เหมาะคุณละ ต้องเปิดใจครับมองเกมยาวซะ จำนวนครั้งที่มากพอเป็น10ครั้งเป็น100ครั้งฮะ อย่าเจ็บปวดอย่าได้มีปัญหา กับการขาดทุนเพียงแค่ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง บางทีขาดทุน10ครั้งยังเป็นเรื่องธรรมดาซ้ำไปถ้าคุณ มีจำนวนการสุ่มระดับ100ครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเปิดใจนะเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่ ต้องฝึกครับถ้าคุณฝึกได้นะครับพัฒนาได้ผมมั่นใจว่าคุณจะกลายเป็นนักเทรดที่ แตกต่างและก็เป็นคนส่วนน้อยที่มีโอกาสสำเร็จได้แน่นอนครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ